สรุปผลการแข่งขันศึกจ้าวมวยไทยวันเสาร์ที่ 20 พฤษภาคม 2566 เวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับผลคู่ที่1นะครับฝ่ายแดงหนุมานมนูญอินช่วยครับแพ้น็อกยกที่4ให้กับเพชรอนันต์ ทรพาน47ครับ แล้วก็ผลคู่ที่2ครับคู่ที่2ฝ่ายแดงเพชรปวริศ TBM ยิมชนะคะแนนรักชุมพรท่าแซะยาสัตว์แบบขาดลอย3ยก 8-1 คู่นี้เอาตามตรงรักชุมพรก็ดูดีแหละครับแต่ว่า รูปเกมเลยนะครับ เพชรปวริศไม่มีสถานเลยนะครับแข็งแกร่งแข็งแรงกว่าจริงๆนะครับแล้วก็ถือว่าบทชนะไปแล้วก็คู่3ครับคู่เอกของรายการวันนี้ขุนศึกเล็กบูมเด็กเซียนครับเจอกับทางเพชรก้องฟ้า TBM ยิมคู่นี้ประกบมาแรกๆมีราคาเสมอเงินเลยนะครับมีราคาเสมอเงินเลยแต่ว่าแดงเร็วกว่าครับขุนศึกเล็กเร็วกว่าไวกว่านะครับแถมนะครับยก5เนี่ยเตะก้านคอนะครับใส่ตับเลยครับแล้วก็ชนะน็อกไปในยกที่5ถ้าพูดถึงเรื่องราคา3ยกไร้ทางสู้นะครับราคาเนี่ย51แล้วนะครับ3ยกแล้วก็เป็นทางขุนศึกเล็กที่สามารถคว้าแชมป์แบนตัมเวทอ้อมน้อยไปได้ครับแล้วก็คู่ที่4ครับคู่4ฝ่ายแดงครับจรัสชัยป.ปัญญาวัฒน์นะครับชนะคะแนนช่วยชาติชูมารูนฟาร์มครับคู่นี้ชูสวน 3-2 นะครับชูสวน 3-2 ทับพลิกก็พลิกประมาณ 6-1 นะครับก็สรุปผลการแข่งขันศึกจ้าวมวยไทยวันเสาร์ที่ 20 พฤษภาคม 2566 ครับมีรายละเอียดใต้ description นะครับแล้วก็นี่ครับเป็นจังหวะต่างๆที่นำมาฝากกันในวันนี้ครับถ้าไปเวทีก็มีคลิปมาฝากพอสมควรแล้วครับเป็นจังหวะที่น็อกนะครับของขุนศึกเล็กแล้วก็ โอ้โหต้องบอกว่า ตีนนี้ดีจริงๆนะครับแล้วก็กรรมการก็เข้าไป save เหมือนจะ save ทันนะครับก็คือเป็นจังหวะยึกๆเฮ้ย คือยังไงคือจะจับไหมนะครับหรือจะไม่จับหรือยังไงนะครับเหมือนจะเตะซ้ำเข้าไปเลยด้วยนะครับแต่ก็ดีครับที่คณะกรรมการนั้นผู้ห้ามบนเวทีแกเข้ามาห้ามไว้นะครับเข้ามา save นักกีฬาไว้ได้ดีครับนี่คือสรุปผลการแข่งขันศึกจ้าวมวยไทยครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยครับใครยังไม่ติดตามกดติดตามเอาไว้นะครับ